รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนรายการโดยบริษัท WA 1991 จำกัดมหาชนททท.การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย สายการบินไทยแอร์เอเชียใครๆก็บินได้ กฤษณะทัวร์ยกล้อมาติดตามความคืบหน้าในการก่อสร้างอภิมหาโครงการ Mixed Use ขนาดใหญ่ใจกลางเมืองหลวงกรุงเทพมหานครที่มีชื่อว่าดุสิตเซ็นทรัลพาร์คที่เกิดจากการรื้อถอนโรงแรมระดับตำนานอย่างดุสิตธานีริมสวนลุมพินีเพื่อสร้างตำนานหน้าใหม่สุดแสนอลังการและเตรียมพร้อมเปิดตัวเฟสแรกในเดือนกันยายน 2567 นี้ดุสิตธานีโฉมใหม่จะสร้างความตื่นตาตื่นใจขนาดไหนต้องไปคุยกับผู้นำการเปลี่ยนแปลงเพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืน CEO หญิงเก่งคุณสุภจีสุธรรมพันธ์ประธานเจ้าที่บริหารกลุ่มบริษัทดุสิตธานีจำกัดมหาชนที่ร้านอาหารและคาเฟ่บ้านดุสิตธานีในซอยศาลาแดงย่านสีลมครับ
สวัสดีครับคุณสุภจีคร
สวัสัดีค่ะคุณกฤษณะ
บ โอ้โหวันนี้มาสัมผัสบรรยากาศที่ร่มรื่นใจกลางเมืองหลวงกรุงเทพมหานครนะครับอันนี้เป็นบ้านเก่าเลยครับ
ค่ะ บ้านเก่าค่ะประมาณว่าน่าจะไม่ต่ำกว่า100 ปีก่อนสมัยสงครามโลกครั้งที่สองค่ะ
โอ้โหนี่ก็ถือว่าเป็นเข้าข่ายโบราณสถานเลยนะครับนี่เป็นบรรยากาศที่ขลังมากเลยอันนี้เป็นอะไรครับที่นี่
ค่ะ ที่นี่เป็นร้านอาหารค่ะ เนื่องจากว่าตอนที่เราปิดโรงแรมในช่วงปี 2019 เนี่ยพยายามหางานให้พนักงานเราทำเพราะเราเก็บพนักงานเอาไว้ พนักงานส่วนที่ทำงานเกี่ยวกับเรื่องของอาหารเนี่ยค่ะก็จะมาอยู่ที่นี่ ที่นี่ก็จะมีร้านอาหารตั้งแต่ร้านอาหารไทยคือเบญจรงค์ก็อยู่ที่บ้านหลังกลาง แล้วก็ร้านขนมดุสิตกูเม่ก็จะอยู่ด้านหน้า แล้วก็มีร้านอาหารเวียดนามใช้โกดังเก็บยา ที่นี่เป็นบ้านของครอบครัวโอสถานุเคราะห์ก็สมัยก่อนเก็บยาทันใจทันไหมคะคุณกฤษณะ
โอ้โหทันอยู่ครับ
ค่ะเราแปลงโกดังนั้นเนี่ยให้เป็นร้านอาหารเทียนดองร้านอาหารเวียดนามซึ่งเคยอยู่ในโรงแรมดุสิตธานีบริเวณตรงนี้ก็เป็นร้านอาหารชื่อโนมาด้าอยู่ริมสระน้ำตอนเย็นๆก็มานั่งทานเครื่องดื่มทานอาหารอร่อยๆกันตรงนี้ได้ ค่ะ
และนะครับด้านหลังนี้ที่กำลังก่อสร้างสูงเด่นเป็นสง่าอันนี้ก็คือ
โครงการดุสิตเซ็นทรัลพาร์คค่ะ ซึ่งดุสิตเซ็นทรัลพาร์คเนี่ยจะประกอบด้วย 4 ส่วนด้วยกันนะคะ จะมีส่วนที่เป็นโรงแรมดุสิตธานีกรุงเทพที่จะกลับมาใหม่ แล้วก็จะมีที่พักอาศัยคือ Resident แล้วก็มีส่วนที่เป็นอาคารสำนักงาน แล้วก็ส่วนกลางข้างล่างจะเป็นส่วนที่เรียกว่า Retail ซึ่งตรง Retail เนี่ยค่ะก็จะลงไปใต้ดิน
อ๋อ
4 ชั้น แล้วก็พอลงไปข้างล่างเนี่ย3ชั้นก็จะเป็นที่จอดรถ แล้วก็ชั้นหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นการจับจ่ายใช้สอย Retail ซึ่งจะเชื่อมต่อกับสถานีรถไฟฟ้าใต้ดินของสวนลุม เพราะฉะนั้นคนที่ออกมาจากสถานีรถไฟฟ้าใต้ดินก็สามารถที่จะจับจ่ายใช้สอยได้
โครงการดุสิตเซ็นทรัลพาร์คมหัศจรรย์แห่งตำนานณใจกลางเมือง ตั้งเป้าหมายในการเชื่อมต่อความเป็นเมืองเข้ากับธรรมชาติ และศิลปะวัฒนธรรมได้อย่างสมบูรณ์แบบ ภายในโครงการก็จะมีทั้งธุรกิจโรงแรม คอนโดมิเนียม ศูนย์การค้า และออฟฟิศ นอกจากนี้ยังมีพื้นที่สาธารณะเป็นพื้นที่สีเขียวมากถึง 7 ไร่ ที่ถูกออกแบบให้ไล่ระดับตามความสูงของอาคาร จากดาดฟ้าชั้น 3 ต่อเนื่องไปถึงชั้น 7 เป็นสวนสาธารณะลอยฟ้า นับเป็นครั้งแรกของการพัฒนาที่ดินมูลค่าสูงในทำเลทองใจกลางเมือง สู่พื้นที่สีเขียว ที่มอบประโยชน์กลับคืนสู่สาธารณะ และมีอารยสถาปัตย์เพื่อให้คนทุกกลุ่มวัย และทุกสภาพร่างกายสามารถเข้าถึงได้ สะดวกทันสมัยและปลอดภัยอีกด้วยครับ
แล้วก็นอกจากจะเป็นที่ที่เราสร้างในรูปแบบที่ตอบโจทย์ยุคปัจจุบันนี้ที่เกี่ยวกับเรื่องของ sustainability เรื่องของพลังงาน เรื่องของuniversal design ที่ให้คนทุกประเภทสามารถที่จะเข้ามาใช้งานได้เนี่ยเรายังเน้นในเรื่องของการป้องกันมีระบบกรองอากาศ 2 ชั้น กรองอากาศก่อนเข้ามาในตึก แล้วพอเข้ามาในตึกเนี่ยกรองอีกรอบหนึ่งเพื่อให้คนที่อยู่ในตึกเนี่ยมีอากาศที่บริสุทธิ์มากที่สุด
โอ้โห
แล้วก็ที่ต่ำคิดว่าน่าจะเป็นจุดขายแล้วก็สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าดูแลโดยคนดุสิตตลอด 7 วัน 24 ชั่วโมง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะในส่วนของ retail อะค่ะ ส่วนที่อยู่เหนือดินเนี่ยที่เป็นหลังคาของ retail ที่เป็นโพเดียมกลางเนี่ยค่ะจะทำเป็นสวนขนาดใหญ่ 7 ไร่นะคะ เราตั้งใจจะปลูกต้นไม้ขนาดใหญ่ มีสวนน้ำเป็นที่ที่ให้คนสามารถที่จะมาใช้ได้คนทั่วไปนะคะ ไม่จำเป็นต้องเป็นแขกโรงแรม แล้วก็ทำเป็น universal design เหมือนกัน
โอ้มนุษย์ล้อไปได้ทั่วเลยนะครับ โอ้โหนี่แหมผมตื่นเต้นแล้วครับนี่
ได้ค่ะมีที่พักระหว่างจุดด้วย สามารถมาออกกำลังกายได้ค่ะ ดังนั้นเนี่ยโครงการนี้ก็จะเน้นในเรื่องของความเขียว ความสะอาดสดชื่นอยู่สบาย แล้วก็แน่นอนที่สำคัญที่สุดก็คือโรงแรมนะคะ
อ๋อครับ
โรงแรมดุสิตธานี ซึ่งตอนนี้ยอดสีทองก็
อันไหนครับนี่เลยนี่ผมจำได้เลยยอดแหลมๆนี่ยอดชฎาเดิมเลยไหมครับ
ค่ะ เดิมเนี่ยตึกของโรงแรมดุสิตธานีสูง 22 ชั้น
ครับ
ปัจจุบันนี้สูง 39 ชั้น แล้วก็มีชั้นที่เป็นชั้นดาดฟ้าอีกประมาณ 2-3 ชั้น ที่จะทำเป็นที่ที่ให้คนมาชมวิว แล้วก็เป็น rooftop bar ได้ด้วยนะคะ
ครับ
ข้างบนนี้จะเป็นเสา ซึ่งพอตึกเขาสูงขึ้นเนี่ยเสาเดิมเขาจะเล็ก สิ่งที่เราทำก็คือว่าเราเอาเสาเดิมนี้อยู่ข้างใน แล้วสร้างเสาใหม่ครอบ แต่ว่าเสาใหม่ข้างนอกนี่จะเป็นเสาโปร่งเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณกฤษณะก็ยังจะเห็นเสาเดิมอยู่ข้างในด้วยค่ะ
อ๋อ ครับ โอ้โหนี่เรียกว่ารักษาเอกลักษณ์อัตลักษณ์ของความเป็นดุสิตธานีเอาไว้อย่างเต็มเปี่ยมเลยนะครับ
แต่สิ่งที่เราต้องทำไปด้วยคุณกฤษณะเพราะว่า โลกมันไม่ได้หยุดหมุนนะคะมันมีเรื่องใหม่ๆเกิดขึ้นมาเรื่อยๆ
ครับ อ่า
ดังนั้นเนี่ยเราเก็บอนุรักษ์สิ่งที่ควรเก็บโดยที่เราได้รับคำปรึกษาจากผู้ที่เขาเชี่ยวชาญอย่างเช่นมหาลัยศิลปากรนะคะแต่ในขณะเดียวกันเราก็ต้องเติมสิ่งที่เปลี่ยนแปลงสิ่งใหม่ๆ
ครับ
ที่สามารถจะทันได้ เช่นพวก sustainability เรื่องของ energy เรื่องของระบบในการดูแลในเรื่องของการใช้พลังงาน
อ่า
เรื่องของดีไซน์ เช่น material หรือว่าในเรื่องของการดีไซน์ก็ต้องมีการร่วมสมัย
อ๋อ ครับ
คือนำเอาสิ่งที่เป็นเสน่ห์ของไทย
อ่า
ผสมผสานกับสิ่งที่กำลังจะเดินไปข้างหน้าด้วย
โครงการดุสิตเซ็นทรัลพาร์คกับมหัศจรรย์แห่งตำนานหน้าใหม่ใจกลางกรุงเทพที่ใกล้จะเปิดตัวโฉมใหม่ในเดือนกันยายนนี้ครับ
ก็ถึงเวลาเที่ยวกันต่อแล้วไงครับ ไปต่อความอบอุ่น ต่อความสุขกับธรรมชาติและผู้คน ต่อบุญ ต่อทาน หรือทานต่อ ต่อด้วยแคร์ร่างกาย
แครอทด้วยครับ
ต่อความอร่อยในแบบที่ปรุงพอใจ พกรอยยิ้ม แพ็คความใส่ใจ เที่ยวแบบดูแลกันต่อไป ให้ความ Amazing ของเมืองไทยได้ไปต่อ
ขอขอบคุณทุกภาคส่วนที่ได้มาร่วมรวมพลังขับเคลื่อนงานมหกรรมอารยสถาปัตย์และนวัตกรรมสุขภาพเพื่อคนทั้งมวลครั้งที่ 7 ลดความเหลื่อมล้ำในสังคมส่งเสริมธุรกิจไมซ์และการท่องเที่ยวที่ไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังแล้วมาพบกันใหม่ปลายปี 2567 ในงาน Thailand Friendly Design Expo 2024 ขอบคุณทุกท่านมากนะครับ
งานมหกรรมแห่งความเสมอภาค
สนับสนุนรายการโดยบริษัท WA 1991 จำกัดมหาชนททท.การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย สายการบินไทยแอร์เอเชียใครๆก็บินได้ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยมุ่งส่งเสริมตลาดการท่องเที่ยวไทยโดยการสร้างความมั่นคงทางการท่องเที่ยวและการสร้างสมดุลอย่างยั่งยืนมุ่งเน้นการประสานความร่วมมือจากพันธมิตรทุกภาคส่วนในอุตสาหกรรมท่องเที่ยวอย่างจริงจังและจริงใจเสริมคุณภาพของห่วงโซ่อุตสาหกรรมให้ประเทศไทยเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ส่งมอบประสบการณ์ที่มีคุณค่ามุ่งสู่ความยั่งยืนเป็นโมเมนต์ที่ใช่ให้การท่องเที่ยวเป็นความสุขทันที และมุ่งยกระดับอุตสาหกรรมท่องเที่ยวไทยสู่ความยั่งยืน โดยไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง ซึ่งล่าสุดการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยก็ได้เข้าร่วมขับเคลื่อนจังหวัดน่าน สู่การพัฒนาเป็นเมืองต้นแบบการท่องเที่ยว เชิงอารยสถาปัตย์ขจัดความเหลื่อมล้ำในสังคม รองรับสังคมผู้สูงวัย ส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพ เพื่อคนทั้งมวลที่จังหวัดน่าน เมื่อวันที่ 1 และ 2 มีนาคมที่ผ่านมาครับ
ก็ในเรื่องของ Tourism for All เนี่ยของจังหวัดน่านเองเนี่ยในส่วนของททท.เองเนี่ยเรามีนโยบายในการที่จะส่งเสริมการท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวล ถ้าดูตัวเลขดูพฤติกรรมของการท่องเที่ยวแล้วเนี่ยกลุ่มผู้สูงวัยเนี่ยเดินทางเข้ามาท่องเที่ยวจังหวัดน่านเนี่ยค่อนข้างเยอะหรือว่ากลุ่มเป็นครอบครัวเนี่ยถือว่าเป็นตลาดการท่องเที่ยวใหม่ของจังหวัดน่านนะครับและกลุ่มพวกนี้สามารถที่จะเดินทางมาท่องเที่ยวและใช้ระยะเวลาในการเดินทางเนี่ยค่อนข้างยาวนาน เพราะว่าจังหวัดน่านเองเรามีพื้นที่เนี่ยค่อนข้างกว้าง ฉะนั้นการเดินทางเที่ยวของจังหวัดน่านเองเนี่ยผมคิดว่ามันตอบโจทย์กลุ่มพวกนี้ได้เป็นอย่างดี โดยเฉพาะในเรื่องของการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพด้วยนะครับ ฉะนั้นแนวทางที่เราเสนอขายในเรื่องของการท่องเที่ยวกลุ่มนี้คือเป็นในเรื่องของย่านเมืองเก่า ซึ่งเป็นตัวซอฟต์พาวเวอร์ที่มีความเข้มแข็ง มีจุดเด่นในเรื่องของศิลปะวัฒนธรรม ขนบธรรมเนียมประเพณี และนอกจากนี้เองเนี่ยในช่วงตอนกลางวันเนี่ยเรายังมีกิจกรรมที่มันตอบสนอง Tourism for All ได้ โดยเฉพาะกลุ่มผู้สูงวัยเนี่ยคือเรามีรถราง มันก็เป็นอีกบรรยากาศในเรื่องของการท่องเที่ยว
น่านเป็นเมืองที่ใครๆก็รู้สึกว่ามาแล้วอารมณ์ดีเป็นเมืองเก่าแก่เป็นเมืองที่คนใช้ชีวิตอย่างสบายๆใครๆก็จำได้ว่ามาเมืองน่านแล้วอากาศจะดีแล้วคนไทยส่วนใหญ่ก็จะรู้ว่าอาหารน่านอร่อยอาหารท้องถิ่นที่นี่และมีของหวานอร่อยด้วยนะครับถ้าเราเติมเข้าไปอีกสักหนึ่งอ
นี่จะเป็น แพลตฟอร์ม นะครับก็สิทธิ์ ทุกคนก็จะพูดถึงกฎหมายกรมศิลป์ติดโบราณสถาน ผมเลยต้องขอแรง เจ้าแห่งโบราณสถานกรมศิลปากร ที่จะใช้ไม้เท้า
เติมออ่างอารยสถาปัตย์เข้าไปก็จะทำให้
เข็น นะก็จะต้องเข้าถึงเมืองเก่าน่านได้
เมืองที่นี่เราพาผู้สูงอายุมาได้สบายๆ
ขึ้นวิหารวัดภูมินได้
เป็นโอกาสสำหรับจังหวัดน่านเรามีผู้บริหารท้องถิ่นที่แข็งแรงที่เห็นประเด็นเรื่องนี้
พี่อ๋อย สุพลนะครับ ท่าน นะครับ
แล้วก็เริ่มทำในเครือข่ายอารยสถาปัตย์กับเรามาตั้งแต่ปีต้นๆเลยเราได้เห็นพลังของทั้งการท่องเที่ยวของประเทศไทยองค์การพัฒนาพื้นที่พิเศษเพื่อการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนหรืออพท.
ครับ ก็ชาวเมืองน่านนะครับคุยกันเรื่อง การออกแบบเพื่อทุกคน ก็ยาสถาปัตย์สามารถที่
เขาเข้าใจแล้ว ขอเพียงแต่ว่ามีความต่อเนื่อง
คนที่พิการทั้งหมดสามารถไปที่ไหนก็ได้
แล้วที่นี่ กำลังก้าวเข้าไปปรากฏตัวอยู่บนแผนที่โลกทางด้านการท่องเที่ยวการพักผ่อน
เพื่อคนอื่นเพราะจริงๆตัวพี่อ๋อยเองเนี่ยก็คือ
ข่าวความคืบหน้ากรณีสายการบินไทยเวียดเจ็ตที่ถูกร้องเรียนว่าเลือกปฏิบัติโดยการปฏิเสธผู้โดยสารที่พิการหรือเดินเองไม่ได้ โดยภาคีเครือข่ายขับเคลื่อนขนส่งมวลชนเพื่อคนทั้งมวลที่ประกอบไปด้วยสมาคมด้านสิทธิความเสมอภาคของคนพิการและมนุษย์ล้อหรือคนที่ใช้รถเข็นกว่า 20 องค์กรที่ได้ยื่นจดหมายร้องเรียนไปยังประธานรัฐสภารัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมและล่าสุดรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ให้เร่งสอบข้อเท็จจริงและลงโทษสายการบินที่ตกเป็นข่าวในกรณีที่มีความผิดจริงเพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์ปฏิเสธผู้โดยสารที่เดินไม่ได้เกิดขึ้นซ้ำรอยอีกนั้นเรื่องนี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์คุณวราวุฒิศิลปะอาชายืนยันว่าจะเร่งหาข้อสรุปให้ได้ก่อนเทศกาลสงกรานต์และวันผู้สูงอายุไทยที่กำลังจะมาถึงครับ
วันนี้สิ่งที่ผมได้รับทราบทำให้มีความสะเทือนใจ ครอบครัวศิลปะอาชาและในส่วนของพรรคเอง เราทำงานเคียงบ่าเคียงไหล่กับพี่น้องคนพิการมาตั้งแต่สมัยพ่อบรรหาร แล้วก็พยายามจะแก้ไขปัญหา จนวันนี้พ่อบรรหารจากไปจะ 8 ปีแล้วปัญหาก็ยังแก้ไม่หมด ดังนั้นวันนี้ผมเองนะครับก็มารับไม้ต่อสถานการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นสิ่งที่ไม่ควรจะเกิด โดยเฉพาะอย่างยิ่งในปัจจุบันที่ประเทศไทยของเราเป็นสังคมสูงอายุกันไปเรียบร้อยแล้วนั้น การที่เราจะต้องมีสาธารณูปโภคและสิ่งปลูกสร้าง หรือแม้แต่สิ่งอำนวยความสะดวกทั้งหลายให้กับทุกๆ คน ดังนั้นสิ่งที่เกิดขึ้น ผมเองจะรีบนำให้กับทางท่านอธิบดีกรมกิจการส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ โดยมีคณะอนุกรรมการขจัดการเลือกปฏิบัติ ต้องขอบคุณพี่ๆทุกๆ คนที่มา นั้นวันนี้เดี๋ยวเราจะมาช่วยกันครับทำให้ประเทศไทยของเรานั้นเป็นสังคมที่น่าอยู่ ไม่ใช่เพียงแค่เฉพาะพี่น้องกลุ่มคนใดกลุ่มหนึ่ง แต่มันจะทำให้สังคมของเราน่าอยู่ขึ้น
ทางด้านกระทรวงคมนาคมรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมได้มอบหมายให้เลขานุการรัฐมนตรีคุณสรวุฒิเนื่องจำนงดำเนินการตั้งคณะกรรมการป้องกันปัญหาการเลือกปฏิบัติและการปฏิเสธผู้โดยสารที่พิการหรือเดินเองไม่ได้ของสายการบินโลคอสต์บางแห่งอย่างยั่งยืนต่อไปครับ
ก็ต้องทำทุกมิติครับเรื่องกฎระเบียบเรื่องข้อจำกัดที่ทำให้ผู้เปราะบางซึ่งรวมถึงผู้พิการเนี่ยไม่สะดวกก็ต้องยอมรับข้อเท็จจริงว่าตรงนี้ต้องปรับปรุงอย่างมากเพราะฉะนั้นในสิ่งที่กระทรวงคมนาคมโดยท่านรัฐมนตรีได้สั่งการผมเนี่ยก็คือจะให้ผมตั้งคณะทำงานนะครับเพื่อขับเคลื่อนนโยบายต่างๆให้เป็นรูปธรรมครับสิ่งไหนที่จะเป็นข้อเสนอในการทำให้มันดีขึ้นเดี๋ยวเราก็จะต้องทำให้มันเกิดขึ้นให้ได้โดยทางตัวแทนของผู้ร้องนะครับตัวแทนที่เป็นผู้เปราะบางผู้พิการเนี่ยก็จะส่งตัวแทนเข้ามาโดยทำข้อเสนอให้เป็นรูปธรรม 1 2 3 เราก็จะนำสู่วิธีการแก้ไขซึ่งต้องยอมรับว่ามันอยู่กับหน่วยงานจำนวนมากอาจจะมีเรื่องระยะเวลาที่ต้องทำเชิงกายภาพด้วยอะไรทำได้เลยก็จะทำทันทีครับตรงไหนที่ติดขัดก็จะเร่งประสานงานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแก้ไขให้เร็วที่สุด
ผู้โดยสารอย่าลืมรัดเข็มขัด
ใครๆก็พร้อมบิน แอร์เอเชียก็พร้อมมากเหมือนกัน ที่จะได้ดูแลและใส่ใจทุกคนทุกการเดินทาง ใส่ใจมากกว่าที่เห็น
ขอขอบคุณทุกภาคส่วนที่ได้มาร่วมรวมพลังขับเคลื่อนงานมหกรรมอารยสถาปัตย์และนวัตกรรมสุขภาพเพื่อคนทั้งมวลครั้งที่ 7 ลดความเหลื่อมล้ำในสังคมส่งเสริมธุรกิจไมซ์และการท่องเที่ยวที่ไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังแล้วมาพบกันใหม่ปลายปี 2567 ในงาน Thailand Friendly Design Expo 2024 ขอบคุณทุกท่านมากนะครับ
งานมหกรรมแห่งความเสมอภาค
สนับสนุนรายการโดยบริษัท WA 1991 จำกัดมหาชนททท.การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย สายการบินไทยแอร์เอเชียใครๆก็บินได้กฤษณะทัวร์ยกล้อร่วมขับเคลื่อนประเทศไทยสู่เป้าหมายเมืองศูนย์กลางสุขภาพนานาชาติรองรับสังคมผู้สูงวัยส่งเสริมธุรกิจการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพและการท่องเที่ยวไทยเพื่อคนทั้งมวลสัปดาห์นี้ไปเยี่ยมชมเมืองสุขภาพสำหรับผู้สูงวัยสะดวกปลอดภัยทันสมัยด้วยนวัตกรรมการฟื้นฟูดูแลสุขภาพที่โครงการซีเนราซีเนียเวลเนสย่านคูบอนเขตคลองสามวากรุงเทพมหานครครับ
ซีเนล่าซีเนียร์เวลเนสเปิดมาได้นี่เข้าสู่ปีที่ 2 ก่อนเรามาทำซีเนล่าเนี่ยเราทำธุรกิจศูนย์การค้ากันมาก่อนตั้งแต่แจ๊สไม่ว่าจะเป็น Jazz Green Village Series หรือว่า Jazz Urban ภายใต้ของบริษัท JS Asset จำกัดมหาชน เพราะฉะนั้นในช่วงโควิดที่ผ่านมานะครับก็เป็นช่วงที่บริษัทเนี่ยให้ความสำคัญเกี่ยวกับธุรกิจสุขภาพ ธุรกิจที่เกี่ยวกับเรื่องผู้สูงอายุ เราก็เลยอยากทำศูนย์ดูแลผู้สูงอายุที่มีคุณภาพเป็น property ที่ดีด้วยนะครับแล้วก็มี service และการบริการที่ดีด้วย ต้องบอกว่าเราดีไซน์บริการให้ครบวงจร ครอบคลุมได้ทั้งหมดสำหรับในรูปแบบของการดูแลผู้สูงอายุ ตั้งแต่เริ่มต้นเป็นผู้สูงวัย ผู้สูงอายุที่รักเรื่องสุขภาพเข้ามาให้เราดูแลได้ สาย slow ที่ต้องการเจ้าหน้าที่ดูแลระดับหนึ่ง หรือไปสุดถึงขั้นเป็นผู้สูงอายุแบบภาวะพึ่งพิง ที่นี่ก็ดูแลได้ทุกเลเวลเลย รวมไปถึงการดูแลแบบไปเช้าเย็นกลับเราก็มี Senior Day Care เพราะว่าเรามีเจ้าหน้าที่ที่ดูแลเกี่ยวกับเรื่องกิจกรรม เรามีเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวกับเรื่องกายภาพ เพื่อมาทำกิจกรรมให้ senior ท่านทุกคนมีความสุขในการใช้ชีวิต แล้วก็ให้ร่างกายเนี่ยกลับมาแข็งแรงขึ้น อย่างที่รู้ว่า Cinera Senior Wellness เราทั้งสองสาขา เป็นศูนย์ nursing home ที่อยู่ติดห้างสรรพสินค้าของ Jazz Green Village เราทั้งสองที่ นั่นคือความตั้งใจที่เราอยากได้ศูนย์ดูแลผู้สูงอายุที่ยังอยู่ในกรุงเทพเพื่อให้ลูกหลานได้มาเยี่ยมมาเยียนได้อยู่ตลอดเวลานะแล้วเราอยากให้เขาออกไปใช้ชีวิตได้ปกติเลยครับ เดินตลาดนัดกับเราได้ไปช้อปปิ้งในซูเปอร์มาร์เก็ตได้ลูกหลานมาชวนไปนั่งกินกาแฟได้นี่คือเราอยากได้บรรยากาศของการใช้ชีวิตแบบปกติ
ซีเนราซีเนียเวลเนสที่เปรียบเสมือนเป็นบ้านที่สมบูรณ์แบบสำหรับผู้สูงวัยยุคใหม่แห่งนี้จะตอบโจทย์คุณภาพชีวิตที่ดีกว่าขนาดไหนต้องตามไปชมกันละครับ
ตรงนี้จะเป็น Cinera Lounge ตรงนี้เนี่ยเราออกแบบมาให้ถ้าดูคล้ายๆ Lounge กับโรงแรมนะคะ อยากให้ผู้สูงอายุหรือในครอบครัวที่มาเยี่ยมอะค่ะสามารถมาใช้บริการตรงนี้ได้ ก็จะมีชากาแฟนะคะ แล้วก็ที่สำคัญตรงนี้เนี่ยเราสามารถให้เขาทำพวกกิจกรรมบางทีก็จะมาดูทีวีด้วยกัน ก็เป็น mini theater เล็กๆ มีห้องสำหรับทำโยคะ หรือบางทีก็เรียนเต้นรำที่เรามีกิจกรรมทุกๆวันผลัดเปลี่ยนไปเรื่อยๆ อันนี้จะเป็นห้องจิมนะคะ
ค่ะ
ซึ่งที่นี่เนี่ยต้องบอกเลยว่าเราค่อนข้างลงทุนกับเครื่องออกกำลังกาย เราลงทุนเนื่องจากเรามองว่าคนที่เป็นผู้สูงอายุก็สามารถใช้แล้วก็สบายใจปลอดภัยแน่นอน มีเครื่องบางตัวอย่างตัวนี้ ถ้าเกิดเราเอาเก้าอี้ตัวนี้ออก สามารถใส่วีลแชร์ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็สามารถที่จะออกกำลังกายแขนได้เหมือนกัน
รถเข็นอ๋อ
แล้วที่สำคัญด้านนอกก็จะเห็นว่ามีสระธาราบำบัดซึ่งเราก็จะมีผู้เชี่ยวชาญที่จะดูแลเรื่องการออกกำลังกายในน้ำก็จะ
ค่ะ
safe ในเรื่องของเข่า ก็จะเป็นลักษณะของการเดินหรือออกกำลังกายอื่นๆ ก็ได้เช่นกัน
ตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณล็อบบี้ค่ะ
ค่ะ
ก็จะให้ความรู้สึกเหมือนว่าเราพามาถึงปุ๊บเนี่ยแล้วก็เป็นจุดที่เป็นจุด welcome ลูกค้า
มาถึงก็เช็คอินตรงนี้ก่อน
เช็คอินตรงนี้ก่อน แล้วก็หลังจากนั้นก็ค่อยไปที่ห้องพักกัน
ประตูทุกจุดนี่ก็คือเป็นประตูบานเลื่อนหมดเลยนะคะ
ใช่ค่ะ เพื่อให้สะดวกกับการเข้าออกของผู้สูงอายุ จะเห็นว่าบริเวณทั้งหมดที่เราออกแบบมาคือเป็นทางลาดหมดเลย เวลาเข็นวีลแชร์หรือว่าเข็นเตียงเนี่ยคือสามารถผ่านเข้าได้สบายทุกประตูเลย ก็ก่อนจะเข้าพื้นที่พักอาศัยอะค่ะ เราก็จะมีระบบรักษาความปลอดภัยที่ใช้เป็นระบบของการสแกนใบหน้า ตรงนี้จะเป็นโซนห้องอาหาร ก็จะเป็นพื้นที่ส่วนกลางที่ผู้สูงอายุจะมานั่งทานข้าวกัน อันนี้จะเป็นข่าวสารซีเนล่านะคะ
ค่ะโอ
เราจะมีทริปวัยเก่า
้
คือเราจะพาไปเที่ยวเดือนละ 1ครั้ง
อุ๊ย พาไปเที่ยวโอ้โฮบรรยากาศดีมากเลยนะแต่ละที่
ใช่ เราจะจัดให้เดือนละครั้งค่ะ
ค่ะ
แล้วก็แต่ละครั้งเนี่ยเราจะให้เขาช่วยกันคิด
ค่ะ
ว่าเขาอยากจะไปไหน จุดนี้ที่เรากำลังเดินผ่านก็จะเป็น Nurse Station นะคะ ก็จะมีน้องๆ Caregiver ที่ทำหน้าที่ดูแลผู้สูงอายุเนี่ย standby ตลอด 24 ชั่วโมงเลย นี่จะเป็นห้องโชว์รูมค่ะ ห้องแรกของเราจะเป็นห้องที่ใหญ่ที่สุดในโครงการ
ว้า ว สวยมาก
เก็บของใช้ส่วนตัวเก็บเสื้อผ้าแล้วเข้าอยู่ได้เลย เพราะว่าเป็น
ค่ะ
fully furnished แบบนี้เลย ห้องน้ำก็ถูกออกแบบมาให้รองรับกับผู้สูงอายุเหมือนกัน วีลแชร์เข้าได้เลยเช่นกัน
ค่ะ
พื้นไม่ลื่น แล้วก็จะมีระบบ nurse call เหมือนกับโรงพยาบาลเลย
ห้องนอนเตียงใหญ่มากนะคะ
แต่ว่าความสูงของเตียงเนี่ยเราก็ออกแบบมาเหมือนกันว่าไม่ให้สูงจากพื้นเยอะเกิน
อืม ค่ะ
เพราะว่าเวลาเขานั่งมาปุ๊บแล้วเขาห้อยขาปุ๊บเนี่ยมันจะเหมาะกับการที่เขาทิ้
ค่ะ พอดี
งน้ำหนักแล้วก็พยุงตัวลุกขึ้น แต่ถ้าเกิดว่าท่านใดเนี่ยต้องการใช้เตียงไฟฟ้าเราก็สามารถปรับเปลี่ยนเป็นเตียงไฟฟ้าให้ได้เหมือนกัน
ค่ะ
ระบบดูแคร์ตรงนี้มันก็จะเหมือนกับ
ค่ะ
Nurse Call แต่ความพิเศษของมันคือมันสามารถโทรหาญาติได้ แล้วก็มันจะมีตัว
ค่ะ
Anywhere Safety ที่พ่วงกันมาด้วยค่ะ ตัวนี้เวลาที่ผู้สูงอายุเข้าพักโครงการเราจะมีให้ เขาก็จะใช้คล้องคอกัน เวลาที่เขาไปเดินเล่นในสวนแล้วสมมติเกิดอุบัติเหตุหกล้มอะไรขึ้นมาปุ๊บเนี่ย ตัวนี้จะส่งสัญญาณโทรหาเจ้าหน้าที่เลยว่าผู้สูงอายุเกิดอุบัติเหตุหกล้มนะ เขาก็จะวิ่งไปยังจุดตรงนั้นได้ตรงจุดแล้วก็ช่วยเหลือได้ทันเวลา
ค่ะ
หรือว่าตัวนี้ค่ะถ้าเกิดต้องการจะเรียกผู้ช่วยเนี่ยก็สามารถกดโทรจากตรงนี้ได้เลยเหมือนกัน
ซีเนราซีเนียเวลเนส ย่านคูบอนกรุงเทพมหานคร ตอบโจทย์การรองรับสังคมผู้สูงอายุแบบครบวงจรเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีกว่าของทุกครอบครัวครับ
ก็ถึงเวลาเที่ยวกันต่อแล้วไงครับ ไปต่อความอบอุ่น ต่อความสุขกับธรรมชาติและผู้คน ต่อบุญ ต่อทาน หรือทานต่อ ต่อด้วยแคร์ร่างกาย
แครอทด้วยครับ
ต่อความอร่อยในแบบที่ปรุงพอใจ พกรอยยิ้ม แพ็คความใส่ใจ เที่ยวแบบดูแลกันต่อไป ให้ความ Amazing ของเมืองไทยได้ไปต่อ
ขอขอบคุณทุกภาคส่วนที่ได้มาร่วมรวมพลังขับเคลื่อนงานมหกรรมอารยสถาปัตย์และนวัตกรรมสุขภาพเพื่อคนทั้งมวลครั้งที่ 7 ลดความเหลื่อมล้ำในสังคมส่งเสริมธุรกิจไมซ์และการท่องเที่ยวที่ไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังแล้วมาพบกันใหม่ปลายปี 2567 ในงาน Thailand Friendly Design Expo 2024 ขอบคุณทุกท่านมากนะครับ
งานมหกรรมแห่งความเสมอภาค
สนับสนุนรายการโดยบริษัท WA 1991 จำกัดมหาชนททท.การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย สายการบินไทยแอร์เอเชียใครๆก็บินได้ สายการบินไทยแอร์เอเชียใครๆก็บินได้ร่วมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการผ่านการส่งเสริมการจ้างงานคนพิการตามพระราชบัญญัติส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการพ.ศ. 2550 และฉบับแก้ไขเพิ่มเติมพ.ศ. 2556 มาตรา 35 สายการบินไทยแอร์เอเชียได้ดำเนินการจ้างงานคนพิการอย่างต่อเนื่องเพื่อให้คนพิการได้มีโอกาสในการฝึกฝนและพัฒนาศักยภาพและมีส่วนร่วมในการบำเพ็ญประโยชน์ต่อสังคมและประเทศชาติทางด้านการส่งเสริมและพัฒนาอารยสถาปัตย์
ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณไทยแอร์เอเชียอย่างยิ่งเลยนะครับที่สนับสนุนการจ้างงานมาตรา 35 นะครับให้ได้ทำหน้าที่รณรงค์ส่งเสริมนะครับทูตอารยสถาปัตย์นะครับจะเห็นได้ว่าจากที่ท่านได้ให้โอกาสนะครับเราก็มีการขับเคลื่อนมาอย่างต่อเนื่องทำให้เห็นความเปลี่ยนแปลงในจังหวัดน่านนะครับโดยเฉพาะแหล่งท่องเที่ยวให้มีอารยสถาปัตย์ครับซึ่งก็มีการเปลี่ยนแปลงอยู่เรื่อยๆนะครับขณะนี้ที่วัดพระธาตุแช่แห้งของเรานะครับได้ปรับสภาพแวดล้อมให้เอื้อต่อผู้สูงวัยและคนใช้รถเข็นไปอย่างยิ่งนะครับมีทางลาดมี Braille box สำหรับผู้พิการทางสายตานะครับมีห้องน้ำมีที่จอดรถอยากให้ทุกคนนะครับมาเที่ยวเมืองน่านแล้วเกิดความประทับใจนะครับมาแล้วก็อยากจะมาอีกนะครับ
ค่ะวันนี้นะคะสำหรับการได้ขึ้นเครื่องจากแอร์เอเชียจากดอนเมืองมาที่จังหวัดน่านนะคะปลอดภัยแล้วก็ที่สำคัญเลยอะค่ะมีความพร้อมมากของเมืองไม่ว่าจะเป็นเรื่องของทางลาดที่เชื่อมต่อจากตัวเครื่องเป็นอีกหนึ่งความประทับใจที่รู้สึกว่าแอร์เอเชียใส่ใจลูกค้ามากๆเลยนะคะทำให้เราเนี่ยที่เป็นคนดูแลรู้สึกได้ถึงความปลอดภัยและที่สำคัญเลยผู้สูงอายุเองค่ะเวลาที่เขารู้ว่าเฮ้ยคนไม่ต้องมาอุ้มมาแบกมายกเขานะเพียงแค่มีทางลาดให้กับเขาเนี่ยเขาก็มั่นใจที่จะออกมาท่องเที่ยวค่ะ
ขอขอบคุณสายการบินไทยแอร์เอเชียใครๆก็บินได้ มุ่งมั่นส่งเสริมและพัฒนาธุรกิจการบินของประเทศไทยในเวทีโลก ส่งเสริมการเดินทางและการท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวล ช่วยเสริมสร้างภาพลักษณ์ที่ดีให้แก่สังคมและประเทศชาติในระดับมาตรฐานสากลอย่างยั่งยืนครับ สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ ร่วมกับมูลนิธิอารยสถาปัตย์เพื่อคนทั้งมวล เทศบาลเมืองน่าน และพันธมิตร ร่วมพลังขับเคลื่อนจังหวัดน่าน ย่านเมืองเก่า ให้พร้อมรองรับการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพเพื่อคนทั้งมวล ส่งเสริมคุณภาพชีวิตที่ดีและมีความสุขให้แก่ประชาชนทุกกลุ่มวัย และทุกสภาพร่างกาย โดยเฉพาะผู้สูงวัย ผู้ป่วยพักฟื้น ผู้พิการ ครอบครัวที่มีเด็กเล็ก และคนที่ใช้รถเข็นเป็นมนุษย์ล้อให้สามารถมาพักผ่อนท่องเที่ยวที่จังหวัดน่านได้ โดยสะดวกปลอดภัย ทันสมัยเป็นธรรม ทั่วถึงเท่าเทียม และทัดเทียมกับนานาอารยประเทศทั่วโลก โดยได้มีการจัดพิธีคิกออฟเปิดเมืองน่าน เปิดเมืองอารยสถาปัตย์เมืองท่องเที่ยวเชิงสุขภาพเพื่อคนทั้งมวล อย่างยิ่งใหญ่อลังการเมื่อวันที่ 1 มีนาคม 2567 โดยได้นำศิลปะวัฒนธรรมท้องถิ่นจังหวัดน่าน ศิลปะการร่ายรำมานำเสนอ ในบรรยากาศแบบซอฟต์พาวเวอร์จังหวัดน่าน for all น่านเพื่อคนทั้งมวลครับ
ล่าสุดน่านได้รับงบประมาณนะครับในการปรับปรุงศาลากลางจังหวัดน่านในส่วนของห้องน้ำเราได้ออกแบบเป็นลักษณะของอารยสถาปัตย์ทั้งหมดเพราะนั้นห้องน้ำทุกชั้นเนี่ยจะเป็น for all หมดไอ้ตรงนี้ก็คือศาลากลางจังหวัดจะนำร่อง แล้วก็จะขยายผลไปสู่หน่วยงานต่างๆ เพราะนั้นก็ในเรื่องของการขับเคลื่อนงานอารยสถาปัตย์เรามุ่งมั่นเต็มที่นะครับที่จะทำเพื่อที่จะต้องเป็นพื้นฐานไปสู่มรดกโลกเนี่ยก็ยิ่งที่จะต้องทำให้มากยิ่งขึ้นนะครับอันนี้ก็ให้ความมั่นใจได้นะฮะเราจะพยายามจะเป็นต้นแบบนี้ให้ได้ครับ
ในเรื่องของการออกแบบที่เป็นมิตรอารยสถาปัตย์ต่างๆนะครับ จะช่วยให้เราเห็นว่าเรื่องของการที่จังหวัดท่องเที่ยว พื้นที่ต่างๆ สามารถทำให้เป็นสากลได้ครับทำให้ทุกคนสามารถเข้าถึงได้ เมื่อบุคคลต่างๆ ที่เป็นชาวต่างชาติก็ตาม หรือว่าคนไทยที่มาเที่ยวก็ตาม เขาจะรู้สึกถึงความปลอดภัย รู้สึกถึงการออกแบบที่เป็นมิตร สามารถเดินทางต่างๆ ได้ง่ายดายสะดวก ผู้สูงอายุเองตอนนี้เป็นกลุ่มสำคัญครับ ในการที่กำลังเดินทางมาท่องเที่ยวกันมากขึ้น เขาจะสามารถเข้าถึงพื้นที่ต่างๆ โดยที่รู้สึกว่าไม่มีอุปสรรคในการเดินทาง ก็สามารถมาท่องเที่ยวกันเองได้ ในเมืองท่องเที่ยวเชิงสุขภาพที่มีการออกแบบเพื่อคนทั้งมวล Universal Design หรือการออกแบบที่เป็นมิตรครับ
Reach for the sun and rise to the sky.
สสสโดยสำนักสนับสนุนสุขภาวะประชากรกลุ่มเฉพาะ เห็นความสำคัญของการออกแบบเพื่อทุกคนนะคะ ได้มีการสนับสนุนอย่างต่อเนื่องกับมูลนิธิอารยสถาปัตย์เพื่อทำให้เกิดพื้นที่ท่องเที่ยวที่เป็นมิตรกับผู้สูงอายุคนพิการ และคนที่มีข้อจำกัดในการเดินทางทุกคน จังหวัดน่านเนี่ยมีแหล่งท่องเที่ยวแหล่งอารยธรรมเยอะนะคะ เพราะฉะนั้นเป็น1ใน 10 ของจังหวัดเป้าหมายที่ทางสสส อยากสนับสนุนให้เกิดตัวอย่างของพื้นที่ที่เรียกว่าอารยสถาปัตย์ค่ะ เพราะฉะนั้นจังหวัดน่านเนี่ยน่าจะเป็นโอกาสอันดีสำหรับการท่องเที่ยวเศรษฐกิจ แล้วก็ด้านการดูแลสุขภาพด้วยค่ะ
Through a friendly design. The beauty of the city of lights,
รวมพลังทุกภาค ส่วนขับเคลื่อนจังหวัดน่าน สู่เมืองหลวงของการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพในพื้นที่ภาคเหนือ และมุ่งสู่เมืองต้นแบบในการปรับปรุงและพัฒนาอารยสถาปัตย์ขจัดความเหลื่อมล้ำในสังคม ส่งเสริมการท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวลที่จังหวัดน่านครับ
Reach for the sun and rise to the sky. Here in Thailand, the land of the free, from mountains to seas for everyone. In the place where dreams have begun, reach for the sun and rise to the sky. Here in Thailand, the land of the free, from mountains to seas for everyone. In the place where dreams